กิจวัตรประจำวันของหนู
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ในวันนี้นะคะ เราก็จะพาเด็กๆทุกคนเนี่ยไปดูกิจวัตรประจำวันของหนูครีมกันค่ะ เด็กๆอยากรู้กันไหมคะว่าในหนึ่งวันเนี่ยหนูครีมจะทำอะไรบ้าง อยากรู้กันไหมคะ ถ้าอยากรู้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกัน
หนึ่ง เริ่มต้นเช้าแสนสดใสของหนูครีม โดยการตื่นนอนเก็บที่นอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สอง จากนั้นหนูครีมก็จะอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้ร่างกายสดชื่น และแต่งตัวสำหรับไปโรงเรียน สาม การเดินทางไปโรงเรียน โดยหนูครีมจะให้คุณแม่ไปส่งที่โรงเรียนในตอนเช้า สี่ การเรียนหนังสือ ซึ่งถ้าหนูครีมสงสัยหรือมีคำถามก็จะถามคุณครูทุกครั้ง ห้า พักกลางวัน หนูครีมก็จะรับประทานอาหารกับเพื่อนๆ และออกมาเล่นเครื่องเล่นในเวลากลางวันด้วยค่ะ หก เลิกเรียนแล้วหนูครีมก็จะเดินทางกลับบ้าน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยากดูต่อกันใช่ไหมล่ะคะว่าช่วงเวลาต่อไปของหนูครีมเนี่ยจะทำอะไร ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากดูนะคะ ก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย